ตัว
สองตัว
มันเชียงอีหลีบ่นั่นตบแขวมันเบิ่ง ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ไม่ค่อยได้จับมันก็ได้
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาเบิ่งหนูครับ หลังจาก เลี้ยงผ่านมาได้ระยะหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพามาสัมภาษณ์ยายผู้เลี้ยงครับ ผมนี่หามาให้เลี้ยงอย่างเดียวแต่บ่ได้เลี้ยงนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับยายผู้เลี้ยงเราอยู่ข้างหลังครับผู้จัดการพี่ยาย ผู้จัดการคือเก่าครับดำๆคือเก่านั่นละ ย้ายมาพี่ย้ายมาพี่ มาเบิ่งหนูพี่ อันนี้แนวใดเนี่ยนี่
อันนี้พ่อขายได้แล้วนี่
อืม
โอ้อันนี้เตรียมไว้ตะขายบ่เนี่ย
ไว้ตะข่าย
โอ้
อันนี้ก็ไว้ตะข่าย
นี่ก็ไว้ตะขายเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งก่อนครับ นี่ครับ นี่ ขายรถจากบาทละยาย
200
โอ้เราขายรถ200พี่น้องครับ พันหนูก็ขายด้วยครับราคากันเองครับคุยกันได้
แม่น
เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ โทรติดต่อไว้ครับ พาเบิ่งหนูเพิ่งพาไปชมหนูกันหนูเนี่ยมาทาง มาหลายบ่องนะครับเนาะผมสั่งมา ตัวนี้ก็โลเครื่องขึ้นแล้วครับนี่ ครับ เห็นมาเนาะครับ แป๊บเดียวครับผมกล่องจากสั้นหน่อยนึงเด้อ นี่ครับ โอ
นี่ก็ดี้โลอยู่ดอกเนี่ยเนาะ
โลเครื่องหุ่นเหลือใหญ่
โลครึ่ง
อันทอด ที่ให้อาหารนี่8 นิ้วเลยครับ
กด
มีทุกบ่อป่ะยาย
มีทุกบอ
นี่มาดูลูกมันคุณพ่อ
พอได้ขายบ่
บ่ได้ขาย
พอได้ขาย
ได้ขายเรื่อยๆขายไปเรื่อย
ขายเรื่อยๆแล้ว
นี่
ๆขายไปเรื่อยๆ
ขายพี่น้องในบ้านเนี่ยนะครับไกลๆนะครับเนาะโอ้นี่ลูก นี่ครับ ตัวนี้ผส
ขายไปเรื่อยๆ
ม2 ต่อ 1ครับตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งคุณลูกใหญ่คุณแล้ว
ตัวคือตัวนี้ตัวเมียสอง
ตัวผู้หนึ่งเมียสองโอ้ยพอสลับกันติ พี่ครับบอกไงเลยคุณ หนูแผงครับคุณขน สู้เลย ที่ให้อาหารนี่ก็แล้วแต่จะหามาได้ครับ <laughs> อี2 1
โลมาจากใส่แน่นะเชียงรายบ่
มาจาก โอ้สายเหนือครับ
เชียงรายพะเยา
ต้นนี้สีออกเชิญสียังก่อนออก
มาก
ดำน้ำตาลน้ำตาลน่ะ
สีออกมันสีเทาก็
น้ำตาล
นี่ มันมาจากหนูเผือกครับต้นนี้ มันไม่ย้าย
แม่น
หนูเผือก
หนูเผือกกับมีนะครับเดี๋ยวสิพาเบิงอยู่ อ้าวนี่เดี๋ยวพ่อละหนูเผือก โอ้ นี่ก็สมหนึ่งตัวหนึ่ง มันออกลูกเรื่อยๆป่ะยาย
ออกเรื่อยๆ
หนูเผือกเดี๋ยว
ออกเรื่อยๆ
มาเบิ้งครับพี่น้องครับนี่ ต้นนี้ออก มาโดนระบอนี่
ออกวันที่อะไร
เขียนไว้พร้อมเตี๋ย
แม่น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 
อ๋อเราเขียนไว้บ่เป็นยังบ่เป็นยังมันกับข้าวก็ได้ดอก
24 กันยา
โอ้เราเขียนไว้พร้อมเด้อออกมือใด หนูเผือกก็ขายนะครับราคากันเองอีกครับนี่เผือกตาแดงครับ เบิ้งลูกครับนี่ นี่ มีจะคอกตอนไหนหนูเผือก
มี
อันที่ออกลูกนี่ไหม
อยู่สองคอกตรงนี้
มีสอง
มันบ่หนึ่งสองสามสามคอก
อุ้ยตกใจ <laughs> คนไทยก็ตกใจ
หนึ่งหนึ่ง
มองลูก
สองคอก
นี่ก็เผือกครับ อยากได้พันธุ์เผือกมาเลยครับสนใจ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ
อันนี้ลูกมันตายตัวนี้นะตัว
นี่
นี้ลูกมันตายแล้ว
อันนี้เป็นยังก่อน
ลูกมันตายตัวนึง
อ๋อ
ลูกหน่อย
ลูกหน่อยตัวนี้
ออกลูกหน่อยตัวนี้ ลูกสองตัวว่าไงมันแล้วแต่คอกวะ
แม่น
แล้วแต่คอกมันคอกมันกับได้หลาย
อันนี้ออกสอง
ออกสอง
แต่ล่ะน้ำถ่ากล้องก็ดีกล้องไปบ่ทัน
<laughs>
โอ้ยลูกก็หน่อยใช่
เลิกหน่อย
แม่ไม่หรือเปล่าเนี่ย
แม่ใหม่มูนี่แม่ใหม่อันนี้แม่ใหม่
อ๋อ โอ้ตัวผู้ตัวนี้มันใหญ่แต่ใหญ่ดีแท้
อันนี้ก็แม่ใหม่แต่ว่าเขาออกลูกดกตัวนี้
ใช่ล่ะ
นี่แม่ใหม่ออกลูกดก
โอ้นี่จะ
ออกลูกลายออกลู
ว่าตัวเมียยังเป็นแผงเลยเนาะ
กลาย
เบิ่งตัวผู้ครับ โลเครื่องขึ้นครับนี่
มูนี่หุ่นน้อย
นี่ลูกหลายตัว มีอีกวะ
บ่อนี่กับบ่อนี่หุ่นน้อย
นี่ขายได้ไหมเนี่ย
อันนี้รุ่นน้อยรุ่นขายหนูเนื้อเนี่ย
ตัวเนื้อนะอันนี้ประมาณ
เห็ดพันธุ์ก็ได้ กินกระแซบครับนี่
นี่มูนี่มูนี่มูนี่หุ่น
นี่กับหมูน้อย
เตรียมตัวเตรียมตัว
หุ่นนี่กับหุ่นนี่
เตรียมตัว
เชือด
เป็นอาหาร
นี่ อ่ะดูตัวนั้นดิ
โอ้นี่ครับ
บ่อนี่บ่อนี่ออกมาจากบ่อพุ่น
ไป มาขั้นเดี๋ยวรอบด้วยครับ กิโลกับมีครับเตรียมมาสั่งหนูมาซื้อรถ <laughs> อันนี้จับได้ป่ะเนี่ยหนูเผือกเจ้าเนี่ย ตัวไหนจะจับได้เมื่อกี้ โอ้ใส่ถุงมือเด้อนิ้วขาดเด้อ <laughs> เดี๋ยวเราจับไปเบิ่งครับ หนูเผือกมีหลายรุ่นครับสนใจก็ โทรเข้ามาหาแม่ได้ครับเดี๋ยว เว้ากันได้ครับ
น่าก็
คือว่าเราบ่ได้เลี้ยงให้เชื่องนะครับเนาะเราเลี้ยงให้อาหารอย่างเดียว
บ่มีเวลานี่นะ ลูกนะ ลูกมา
เอาได้บ่ สิได้คือสิครบ
ลูกมา
มันเรียนได้ละ
<laughs> แป๊บนึงนะครับ
มันเลิกไง มา
มันจับบ่ถนัดถุงมือมันหนามัน
ไปลูกมา จับวัฒนาตรงนี้ถุงมือนะ
ปกติใส่ถุงมือจับบ่
ว่าเราก็จับให้เบิ่งอยู่ว่างหันเราจับบ่ขึ้นซื่อๆนี่แหละ
มันจับมาติดแล้วมันถุงมือมันหนาเนาะ
เพื่อความปลอดภัยครับต้องใส่ถุงมือ
<laughs> มันจับบ่ได้มันอยู่เลือกไง้
โอ ย เล็กหนีบจะไปใส่หันคือว่าเล็กหนีบคือเมื่อก่อนจึงจับเอา
ย่านมันตื่นไง
เอา
ย่านมันตื่น ถ้าเอาเหล็กหนีบหนีบเดี๋ยวย่านมันตื่น
แต่ คอกนี่เชื่องอยู่ด้วยเนี่ยหลุยบ่
มันเชียงอยู่แล้วจับบ่นั่นเอง
มันจับบ่ถนัดเอง
ถุงมือบ่ทันนะ
มันจับบ่ได้
เพราะว่ามันบ่อื้อคือค้างใส่อ่ะนะ
ก็เอาหางมันขึ้นดีละยาย เอา
เดี๋ยวลูกเบิ้งเบิ้ง
ได้บ่
มันเห็นคนไงเนี่ย
นี่ครับ เผือกตาแดงครับเนี่ย หันนะครับมันตกใจนะครับเนาะธรรมดาแล้วจับเล่นได้อยู่แล้ววะ
ตกใจไม่ค่อยเห็นคน
บ่ค่อยได้
สนใจติดต่อมาเลยครับ ตอนนี้ก็มีหลายอยู่ครับเพราะว่ามีช่วงวังหันโควิดระบาดกับบอเด็กขายมาเลยนะครับเนาะ
ช่วงอันมื้อนี้ก็ขายได้นะมื้อนี้
ขายได้
นี่โม
ขาย
แล้ว
ได้แล้ว
นี่ก็ขายครับนี่ เอาเพชรพันธุ์ได้สบายมากครับนี่ หนูส่วนมากจะมาทั้งหนูสายทั้งภาคเหนือครับ อันนี้คือเผือกตัวผู้ครับนี่ผู้ใดสนใจติดต่อมาได้ครับนี่มีหลายตัวเลยครับนี่4ตัว ตัวผู้นะครับเห็นเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับ เอาอันนี้เป็นอ้นครับอ้นก็มีครับ นี่ครับอ้น กินอ้อยกินต้นไผ่ครับ
ตัวไหนที่มันจับได้ไหม
จับเด็บเบิดละท่อนี่
อันไหนจับได้เบิด
บ่
อันนั้นก็เริ่มจับได้แล้ว
ท่อนี่มันเชื่อง
โอ้โหทำไมอยู่เยอะเลยเนี่ย
จับเบิ้งท่อ
ไม่เอา
นี่มันเชือก
จับได้
จับได้นั่นน่ะจับได้
ย้ายต้องย้ายครับ
ผมบอก
บ่นี่จับไปบ่นั่นครึ่งนึง
เอา
อันนี้ขายได้ไหม
นี่ไงนี่กับหนูอัน
ขายได้
อุ้ยตัวนี้กับงานเป็นตัวผู้ตัวนี้ครับเป็นตัวพอพันธุ์ได้เลยเนี่ย นี่ตัวผู้ตัวเมียหันใหญ่ดี สนใจอยากได้เอาไปเลี้ยงกับติดต่อมาได้ครับนี่ครับมาเลือกเอาเลยครับมาสี่เอาเลยอยากได้ตัวใดมาเลือกเอา
นี่ลูกมัน
โอ้แจ็คโตนี่ลูกนี่
มีหลายตัวอยู่หนึ่งสอง
1 2 3 5 6ตัวดิ
ห้าตัวหกตัว
หนูเผือกครับนี่เห็นป่ะครับ เคยมีขอกเงืองนั่นออกจากตัวก็ย้ายตอนนั้นดกๆไหม
หก
จำได้ป่ะ
10 คุณมั้ง
หกหรือเท่าไหร่
10 กว่าตัวตอนนั้นนะ
จับได้
ออกแรกมันออก
เอามาขอกแรก
อันนี้ มันออกไปแล้วเด้เที่ยนึงนะบัดนี้มันมากัดลูกตายนะ
ตัวนี้กัดลูกเนาะ
กัดลูก
ออก คือได้ลูกคอกแรกครับตัวนี้กัดลูกไปมันหนูยาย
แมน ออกลูกไปสามตัวกัดตายหมดนะ
ย้ำพี่ย้ำพี่ นี่ครับยายเราก็ผู้เฒ่าเราก็เลี้ยงได้ครับผมก็มาปล่อยไว้ให้เราเลี้ยง ยากว่ายายเลี้ยงหนู
บ่ยากดอกเรื่องไอ้นั่นเรื่อง สบายอยู่
เลี้ยงสบายอยู่
เกี่ยมือละเที่ยนะ
เลี้ยงเกี่ยมือละเทีย
แม่น
อย่างสี่แล้วครับคือเห็นนี่แหละถ้าว่าเขาเดินระบบน้ำไว้ครับนี่ แต่ ธรรมดานะครับยายเรากับจะว่ามันเป็นอย่างเรากับแก่ว่าใครอันใดครับเนาะ แต่ที่จริงมันบ่มันง่ายครับระบบน้ำแบบนี้ คือจังบางบ่อที่มีถ้วยน้ำเพราะว่าเรามันหลุดออกมาแล้วเราใส่บ่เป็นครับ ถ้ามันก็จะเป็นอ่างน้ำ สนใจติดต่อมาครับเดี๋ยวผมจะให้ทั้งเฟซทั้งเบอร์สิขึ้นไว้ให้เนาะครับเนาะ ฟาร์มนี่อยู่ บ้านห้วยวา ตำบลห้วยบง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับอยู่ใกล้ๆเขามาเบิ่งเอาครับมาเลือกเอา ช่วงนี้ก็พอไปมาหากันได้ก็ต้องนั่นแหละครับ
โทรมาตอน
โทรเข้ามาก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวย้ายเราอยู่บ่อยู่จะได้อันนั้นนัดกันก่อน
แล้วเพจย้ายเนี่ยย้ายอาจจะบตอบได้มากเอาไอ้บ้องเพจกันก็ได้
ถ้าเฟซเราบ่ตอบก็โทรเอาครับเบอร์ก็ได้เราก็
เป็นเพื่อน
เราเล่นบ่ใครเก่งนะครับ Facebook ครับแต่ว่าขันโทรสิแน่นอน <laughs> หนูเผือกมีหลายครับมาเลือกเอาหนูพันธุ์ก็มีหนูเนื้อก็มีเบิดนั่นนะครับ เพราะว่าหนูนี่ โอ้ว่าสิจับสั่งให้เบิ่งก็คือสิยากอยู่ครับมัน ใส่ใหญ่ก็มีหลายนะครับเนาะฟังผล
เขาไม่ค่อยพูดกับมันเขาค่อยได้เลี้ยง
เพราะว่าผมกับบ่ได้มาบ้านโดนแล้วครับ นี่ครับมาเลือกเอาครับนี่
จับเบิ่งเปียงโอนนะจุ
ไม่เอา
เอาย้ายเรามาอุ้มอ่อนเหมือนกันนะ
เออ
เอามาปิดคลิปเอาอ่อนมาให้เพิ่นเบิ่งกันนะเออ บ่ต้องใส่ถุงมือมาอ่อนเนี่ย
บ่บ่ใส่ดอกมาลูกมา
เอา บ่เราอ่ะ
แล้วมันบ่เป็นหยังเลยล่ะ
เก็บได้ย้าย
เอาครับย้ายโชว์ครับ ผมก็ตื่นเพราะผมบ่ค่อยได้เลี้ยง น
เออี่
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เดี๋ยวยกไว้ ตัวเมียครับเนี่ย บ่มีใคร
ยกขึ้นก็ย้ายแม่ก็เลยถ่ายรูป
ยกขึ้น
รูปก็แม่
ยกไว้ดีๆ
แล้วก็ดีแล้วที่ถ่ายรูป
ปั๊บ มีตัวใหม่ป่ะ ให้จับได้ตัวเดียว
ได้เบิดสุโต
จับได้เบิร์ดแล้วว่าเอาล้อทดสอบ
ทำไมตัวนี้มัน ไม่ได้เลยวะ
มาลูกมามามา
มาจากกรุงเทพ
มาลูกมามา
ชุดนี้สร้างมาจากกรุงเทพชุดนี้มาจากภาคเหนือเนี่ย
ลูกมา
คู่เนี่ยอ้นคู่นี้ คู่นี่ที่ว่าที่แรกมามันดุเนี่ย
เออวันนี้ไม่ได้ยินเสียงมันเลย
มันกับคู่อยู่เนี่ย
ขางอ้อยอ้อยอย่ามาคืนนะ จังจัง
ได้ปะ ก็บ่เปิดไปอีกในจุบๆไปอีก
ขางอ้อยอ้อยอย่างคือจังคือเด็กน้อยนี่เนาะ ขางอ้อยอ้อยอยู่
เอามาอีกตัวนึงนี่ก็ตัวเมียโอ้ตัวเมียมีหลายตัวตัวนี้
เนี่ย
มีหลายตัว
สองตัว
มันเชื่องอีหลีบ่นั่นตบแขวมันเบิ่ง ใจเย็นใจเย็น
ไม่ค่อยได้จับมันก็ได้
เออ
บ่ได้กินเนาะ
ประมาณนี้ครับเลี้ยงเนาะครับเนาะจากผู้เฒ่าก็สามารถเลี้ยงได้ครับนี่ถือว่าบ่ได้ยากหยัง ถ้าเราเดินระบบน้ำไว้ให้เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดได้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจครับเนาะสนใจหนูก็เดี๋ยวให้เบอร์โทรให้เฟซย้ายไว้ครับ โทรมาติดต่อสอบถามได้อยู่ใกล้ๆเขามาเบิ่งเอาเลยครับมาเลือกเอา คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมไปแล้วผู้จัดการ